ในด้านของเรือประมงในจังหวัดสงขลานะคะ เตรียมพร้อมออกเรืออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ หลังสภาพอากาศดีขึ้นฝนลดลงคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยไม่รุนแรงค่ะ เรือประมงทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ที่จอดเรียงรายบริเวณท่าจอดเรือของท่าเทียบเรือประมงใหม่จังหวัดสงขลา เนื่องจากสภาพคลื่นลมแรงค่ะ ในทะเลลดความรุนแรงลดความสูงของคลื่นนะคะ ประมาณ 1-2 เมตร สามารถที่จะออกไปทำการประมงได้ แม้ยังอยู่ในช่วงมรสุมทำให้เรือประมงทำการลงน้ำแข็งและเตรียมอุปกรณ์ รวมทั้งเตรียมเสบียงอาหารนะคะ ลงเรือเพื่อออกทำการประมงในน่านน้ำอ่าวไทยอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากสภาพอากาศดีขึ้นฝนลดลงค่ะคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยไม่รุนแรง แม้ยังอยู่ในช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หลังจากที่ต้องหยุดเรือมาหลายวัน โดยเฉพาะเรืออวนล้อมปลาจาระเม็ดหลายลำค่ะ ที่เตรียมอุปกรณ์จับปลาพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ และจะทำการออกเรือในทันทีในเย็นวันนี้หรือเช้าวันพรุ่งนี้
ค่ะ
หลังจากตรวจสอบสภาพอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อความปลอดภัยค่ะ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกรายงานสภาพอากาศในวันนี้ว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคใต้ล่างนะคะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดดังกล่าวค่ะ ระมัดระวังภัยอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ ในช่วงวันที่ 21-22 ธันวาคมค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสนะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากปริมาณน้ำที่ตกสะสม และน้ำป่าไหลหลากอีก 1-2 วันค่ะ ระดับน้ำทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ